มาดิ โอ้โห เพื่อนๆดอกนี้ได้มาสองร้อยแปดสิบสี่บาทนะฮะ ตึงวะ โคตรโหด โอ้โห ยังตึงอาจารย์ โอ้โห ยังเดือดครับ ได้มาสองร้อยแปดสิบสี่บาทเบ็ดสองอะ แต่แม่งหมุนอย่างนานเลย อือ มาดิวะจาน ไปกัน
คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับผมบอยวันวันอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆ และเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ผมก็อยากจะขออนุญาตนะ แนะนำกลุ่ม ไลน์ Open Chat ทางด้านขวามือสักนิดนึงนะฮะ นี่เลยฮะ ก็เป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมานะ เพื่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เข้ามาพูดคุยกันนั่นเองนะฮะ ว่าเกมไหนมันแตกดี เกมไหนมันไม่แตก เกมไหนควรไปเล่นตามหรือไม่ควรไปเล่นนั่นเองนะ และที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ภายในกลุ่มนี้มีกิจกรรมแจกทุนฟรีตลอดทุกวันเลยนะ ไอ้แม่ย้อย หากเพื่อนๆท่านใดนะ สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับ หรือว่าร่วมเล่นกิจกรรม ก็สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ว่ามาจากบอยวันวันนะฮะ หรือบอยเฉยๆก็ได้นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไป let's go ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะฮะ เราก็มาอยู่กับเกม เกมอะไรวะ Rave Party Fever นะฮะ วันนี้ผมมากับทุน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ไปเริ่มกันเลยไป ขอเริ่มที่เบสสองห้าสิบทีนะฮะ ชิวๆวันนี้ เออ เครื่องเล่นไหล วาไหลต่อ เออ มาดิ ไม่ไหลต่อ ยังไงครับ เข้าฟรีไหม สวยครับ อย่างตึง ไปยาวๆครับตอนนี้ เป็นไง มาดิ โอ้โห เพื่อนๆดอกนี้ได้มาสองร้อยแปดสิบสี่บาทนะฮะ ตึงวะ โคตรโหด โอ้โห ยังตึงอาจารย์ โอ้โห ยังเดือดครับ ได้มาสองร้อยแปดสิบสี่บาทเบ็ดสองอะ แต่แม่งหมุนอย่างนานเลย อือหือ มาดิวะจาน ไปกันต่อครับ มาเลย เอาไหลต่อครับ มาอีก ไหลไปหลุยไปเว้ย ได้มาหกสิบสองบาทนะฮะ มาเลย ไปกันเรื่อยๆนะครับ ได้มาสี่สิบสามบาทนะฮะ วายไหลต่อ ได้มาห้าสิบสองบาทนะฮะ ไปยาวๆครับ ไหลปุยหลุยไปฮะ ไหลปุยหลุยไปเว้ย มาเลย อืม หายไปเรื่อยๆครับ มาดิ เออ วายไหล อุ้ย อืม ไม้ไหลต่อวะไม่ไหลครับ แต่ได้มาสองร้อยเก้าบาทเลยเพื่อนๆเบสสองครับ อย่างตึงอาจารย์ ก็ ถือว่าไม่แย่นะครับวันนี้ หมุนนานจัด ให้มาสองร้อยเก้าบาทนะครับ ขอถอยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ทุนสองร้อยนะครับ ได้มาเจ็ดร้อยหกสิบบาท ยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ปล่อยมาไหลไปก่อน บ๊ายบาย
ดูคลิปวันๆจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการรีวิวเกมในคลิปถัดไปนะครับ